นี่จ้ะ สวนข่อยปีนี้จ้ะ กำลังงามจ้ะพี่น้องเจ้าขา อืม มีอย่างมี radish มีมะเขือเคอจ้ะ แล้วก็มีสลัด มี blue bean runner bean บ้านนี้น่ะนะถูบ้านนี้จ้ะ ทางพุ้นก็มีหอม หอม หอมแดงปูบ่มักก็เลยเอาหอมขาวปีนี้จ้ะทางพุ้นก็ potato จ้ะ กับหอมคือกันจ้ะ สวยงามอลังการลูกสะไภ้ดีเด่นแห่งชาติจ้ะ นี่งานปลูกข่อยก็อยู่นี่จ้ะ มาค่ะ มาดูกัน สวยงามอลังการจ้ะ แล้วแล้วมาหดน้ำ เดี๋ยวจะได้กลับแล้วจ้ะ นี่แหละ งามปีนี้มองนี้บ่ค่อยจะงามไปเริ่มมองเก่าเนาะมันตั้งแต่เฮามาอยู่ปลูกกับปลูกมองเดิมแต่ว่าปีนี้เฮาก็เลย มันเหลือมองปลูกเฮาก็เลยเอามาปลูกมองนี้ เอ็ดพุ่มเพิ่นน่ะนะ ก็เลยสวยมากจ้ะ เพราะว่ามันมันบ่แม่นมองเก่าดินมันก็เลยงามคิดว่านะ จ้ะ โอเคนะคะ บรรยากาศข้างๆอู้สวย บ้านเขาดอกไม้จ้ะเขาปลูกดอกไม้ดอกไรแต่เราไม่ปลูกเราปลูกผักจ้ะ นี่ ข้างเคินปลูกกับทั้งพูนจ้ะ สวยงามอลังการ นี่อยู่น้ำกันหลายปีแล้ว คนที่อยู่น้ำปลูกก็ ไปมากก็มาเคาะประตูเรา แบบว่าสั่งไว้ว่าถ้าเราเงียบให้มาเบิ่งเราแน่อืม นั่นแหละ บ่แม่นได้ว่าอันเป็นหยังคือบ่เอาอัน พ่อไปอยู่น้ำบ่บ่เขาเคยอยู่แนวนี้แล้วเขาก็บ่อยากอยู่น้ำไผ่ เขาก็สะอาดสะอ้านของเขา อืม บ่อยากบ่แม่นไปรบกวนเพราะเขาสบายอยู่เรื่องเมืองนี้อืม เงินเขาก็แบบว่า เขาได้เงิน pension เขาเนาะอืม กันลูกสาวเราก็จัดแจงเนาะจ้ะ สวยงามปีนี้เป็นที่น่าพอใจมากจ้ะพี่น้องเจ้าค่ะ สวยๆนี่ ขยะข่อยก็สิเอาไปทิ่ม มันมีถังไอ ถังไอ อันนั้นอยู่จ้ะ แต่ว่าเฮาเดี๋ยวเฮาเอาไปนั้นก็ได้เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าวันเสาร์ก็สิได้มาอีกอืม นี่แหละจ้ะ สวยงามอลังการ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน แป๊บ ไป กลับบ้านนะได้ปะเนี่ย ไปเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็กลับบ้าน เมื่อก็สิไปทำความสะอาด ประตูหน้าต่างอยู่เฮือนจ้ะโอเคเนาะค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้า สาวสกลคนใจดีแพงพี่น้องมีซีดีเต้นรำนั่นเลยจ้ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ